สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสปูสุคนครับผม ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผมได้ได้ยินข่าวว่าวงใหญ่กลับมาแล้วครับ สิไปถามข่าวอาจารย์สุทินอาจารย์ไพจิตรกันนะเพิ่นอยู่บ่เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นไปเดินสายเพิ่นมีความรู้สึกจังไดม่วนบ่ เดี๋ยวไปทางหลังดีกว่า ไปถามมันกันเพิ่นอยู่ห้องบ่ เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ มาฮอดแต่จักโมงครับอาจารย์
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
ไม่เช้าเลย
ออกจากพุ่นจักโมง
ออกจากตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
แวะปั๊มกินข้าวแป๊บหนึ่ง
อืม
ทีนี้ สาวเดียวแล้วขับรถ
อ่ะแน่นอนเด้อ
นี่ไง
เอ้าอาจารย์เตือนนะครับ
สักครับ แล้วยังเหลือนวล
อาจารย์สวัสดีครับท่านได้นอนเลยตีเรื่องไหนโอ้ยรบกวนรบกวนอาจารย์
มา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 นั่งเล่นจะเข้ากันครับ
อืม เห็นได้เห็นได้
โอ้ของมาหวัดบ่ได้นอนในยันพอดีมันมีข่าวนี่ก็เลย
อืม อ๋อ วานจังไดครับอาจารย์
บ่ข่าวนี่ <laughs> ข่าวการเมือง
โอ้เบิ่งข้าวกันไหมโอ้ยไปฟังกันเลยครับเสียง อืมเป็นได้อาจารย์ไปเศร้าดิม่วนวะ
โอ้ ใครอยู่ครับอาจารย์
มันมันคนละอย่างครับมันไปวงใหญ่เนาะ ผมว่าการเดินทางการเปลี่ยนอยู่มันสิน่าสิสะดวกกว่ากันไหมหลายเติบ
ครับ อัน
หน้างานนะนะหน้างานเฮานะ อืม
เล่นบ่เท่าใดดอกเล่นมันก็บ่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมัน
แม่นครับมันเล่นมันเลิกไวดี
แม่นมันเลิกไว
<laughs> เล่นมินิตัวบ่ทันได้เหยมันก็เลิกแล้ว
<laughs>
ลืมเข้านะมันลืมเข้า คนกำลังม่วนหนาเวทีกำลังหาว
โอ้ครับ
อืม
เป็นจังไดได้ออกงานซุมื้ออยู่บ่อาจารย์คือจังได
บ่แล้วก็มีแหน่โดนๆเดือนเดือนละงาน
ติคือว่าก็มีแน่
<laughs> เดือนละงานครับ
เอ่อ
อืม
ได้ออกมานี่ซุมื้อว่ายามยามแลง
มาซุมื้อนี่แหละครับนี่แหละกิจกรรมประจำวันของผมนี่แหละ
ติอ๋อมาอ๋อนี่
<laughs> นี่แหละกิจกรรมวันบางครั้งอาจารย์ลีก็ถ้ามาทักอยู่ก็ได้ถามกันอยู่เราก็ว่าเราอยากเฮ็ดคือกันว่าซั่นเอาเฮ็ดก็เฮ็ดก็ดีเด้ออาจารย์ซั่นดอกก็เลยว่าเฮ็ด
ครับครับก็ดีดีดี โอ้
YouTube นะ
แม่นแม่นแม่น
นั่นล่ะเพิ่นก็ว่า อาจารย์เบิด เป็นแรงบันดาลใจว่าซั่นเออผู้เพิ่นประสบเพิ่นสำเร็จแล้ว
อา แม่นแม่นแม่น
ผมก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ผมดิผู้ผู้ได้ประสบผลสำเร็จผมว่าถือเป็นผมผมถือว่าเป็นรุ่นพี่นะ
<laughs> พี่กันชัย
ในสายงานไหม
พี่กันชัยนี่เด้อ
อันนั้นอันนั้นอาจารย์ครับ
มารุ่นใหญ่เลย
อันนั้นอาจารย์ครับ เห็นกันซุมือทักกันซุมือ
<laughs> ติ
แล้วก็ทักผม
แล้วแล้วอยู่โดมบ่นี่
นี่อยู่นี่เราอยู่นี่แล้ววันนี้ไปใส่ดอกแล้วอยู่นี่
ติอ๋อ บ่ได้บ่ได้กลับบ้านแม่นบ่
บ่ครับบ่
อืม
แล้วอีกกลับบ้านไปใส่ กลับบ้านแล้วก็ขาดรายได้แล้วก็จมต่อ <laughs> อาจารย์ผมไหม
<laughs> เป็นจั่งใดอาจารย์ คักแล้วเดะเนาะนั่นแหละ YouTube อาจารย์โอ้ดีใจนำดีใจนำ
ครับพ่อได้เลยครับ เว้ยผมสายลงทุนอยู่นี่อาจารย์
ติ
สายลงทุนอยู่อันนี้ก็เครื่องไม่ได้ว่าเป็นเครื่องที่ผมใช้ท้ายประจำเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เครื่องไม่ <laughs> นี่ครับ
อันนี้ iPhone หยังอาจารย์นี่
สิบสี่ Pro Max ครับ
โอ้โฮรุ่นมันรุ่นใหม่เลยบ่นี่
ก็ถ้าเทียบของ iPhone ก็คือรุ่นล่าสุดครับรุ่นใหม่ล่าสุดแต่ว่ามันก็สิสิบห้าสิออกมาแล้วล่ะ
อื ม อ๋อครับเอาเอาล่ะแหมฮอดปานนี้
ครับ อืม
โอ้คุ้มค่าอยู่ดอกกับการทำงานเนาะอาจารย์เนาะเราก็ต้องใช้ข้องดีๆจักหน่อยล่ะ
โอ ยลง ครับคือว่าล่ะเอาเพื่อคุณภาพของพี่ของน้องครับเพื่อ
<laughs> ครับแม่นๆโอ้ดี
คุณภาพเสียงคุณภาพไอ้การรับชมมุมกล้องภาพคมชัดเนาะ
ครับ
อ่ะบ่เป็นหยัง ลงทุนได้ เห็นว่ามื้ออื่นไปตากอากาศเด้ออาจารย์
วางสั่นล่ะอาจารย์
อืม บ่แน่หาผมลอยไป <laughs> บ่แน่
ไปห้วยไปไปเด้อไปเด้อ
บ่แน่บ่แน่เด้ออาจารย์
อาจารย์มันสิมีมันไม่สิมีมันนี่อยู่สกลนครกาฬกาฬสินธุ์แล้วก็สิมา
เออตากอากาศสกล บ่
ขอนแก่น
กาฬสินธุ์ก่อนดิ มันในในคิวงานนี่คือมัน
อ๋อที่ อ๋ออ๋ออ๋อ
ลงไว้เป็นสกล
อืม
ก่อน
แต่ว่า
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือกาฬสินธุ์แม่นครับจั่งไปสกล
มื้อนี่เป็นกาฬสินธุ์ก่อนเนาะแม่นว่ากาฬสินธุ์ไปสกลนครแล้วก็ยังมามาขอนแก่นครับ
มาขอนแก่นครับอืม
ไปเลย
ขอนแก่นร้านไหนครับอาจารย์
มันเป็นเก้าสิบเก้าที่อาจารย์เก้าเก้า
โอ้ผมบ่รู้จักว่ะรุดเก้าเก้าติชื่อมันแม่นบ่
แต่ว่าผมบ่เคยบ่ทันได้เห็นจักเที่ยได้ล่ะบ่เคยบ่เคยไป
อืมผมก็บ่รู้จักคือกัน
ส่วนมากเขาสิไปแต่ลงเอา
อืม
ไปตะวันแดงขอนแก่น
ครับ แล้วเป็นได้ครับอาจารย์ลงไปเที่ยวนี้กระแสตอบรับดีบ่
โอ้ยดีเลยอาจารย์
อืม
คันเขาในผับนี่บ่ต้องห่วงเลยแต่ว่าคันข้างนอกมันก็สิ มีมื้อคืนล่ะเพราะว่าหยังติมันฝนมันตก
ฝนตกพร้อมเนาะ
ฝนมันตกบัดนี้หน้าเวทีมันมันเป็นน้ำเลยนะอาจารย์มันมันมันเป็นแอ่งน้ำเลยหม้องนั้น
อ๋อเป็นคือจั่งบุญบั้งมันเป็นบุญบั้งไฟเนาะ
นะอันเวทีอยู่จั่งซี้แม่นบ่ล่ะเวทีเวทีอยู่จั่งซี้ มันก็มีโดมอยู่
ครับ
หม้องโดมมันคนมันก็อยู่นี่หม้องหน้าเวทีมันอยู่หม้องหม้องนี้มันบ่มีน้ำมันบ่มีน้ำมุงเด้บัดนี้
อืม อืม มันจื้นเนาะครับครับครับ
มันก็เลย
แต่ว่าเทิงเวทีก็มีน้ำมีหลังคา
น้ำมื้อนี้
มีรูปมีเนาะอืม
มี มีหลุมอย่างดีเลยเมื่อคืนนี่
ครับ อืมๆๆๆ
มีมื้อคืนเนี่ยคนก็บ่บ่ใครแล้วซุมื้อนี่ว่าบักหลายเลยหลายตลอด
ครับแต่คันเข้าในผับนี่บ่ต้องห่วงแม่นบ่
ครับ
อาญะ
แม่นเพราะว่ามัน
อืม
มันบ่ได้บ่ได้ยากเนาะบ่
เป็นใดน้องสาวผม
บ่ต้องว่าสิเปียกหยังแล้วเด้ครับ
ครับ อาจารย์เป็นใดน้องสาวผมแข็งขึ้นไปน้องหมวย
โอ้
แจ้งเกิดแจ้งเกิด
เก่งเก่งเก่งเลยครับ
แจ้งเกิดมันว่าได้การแล้วแม่นบ่
เฮ้ย ผ่านเลยครับผ่านผ่านเลย
ห่วย
โอ้ย
ประตู
ล่มล่มล่มเลย
กล้าสู่กล้าเล่นนะแจ้งเกิด
กล้าแล้วแม่นบ่ปกติบ่กล้าเด้าเด้
โอ้ยแจ้ง
เธอเป็นคนเคียมๆเด้กับการเล่นน่ะเธออยากอายเด้
อาจารย์ นะครับ ในทีมสามคนน่ะก็ลงตัวเลยล่ะ
ลงตัวเลยแม่นบ่
<laughs> เข้าเข้าท่าเลย
อ๋อชมพู่อนิสา
แล้วหมวย
อ่าหมวยแม่นบ่สามคนนี่แม่นบ่
นั่นล่ะนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นออกเป็นทีมเลยเด้เพิ่นจัดให้ออกเป็นทีมเลยเวลาออกไป
ครับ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 ผมเห็นอยู่ อันที่ว่าใส่ชุดดำน่ะ
อ่า
อืมก็ได้ติดตามอยู่
ลางเที่ยลางเที่ยก็ใส่ชุดทีมลางเที่ยก็ใส่
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเมื่อใดใส่เป็นทีมโหงามงามต่อล่ะ มันเป็นเป็นแบบออกไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม คือมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะ
แม่น
มันงามตา
มันก็งามคนละอย่างล่ะวะ
ครับ อืม
หลากหลากสีก็งามแบบนึง
ถือว่าแข็งขึ้นแล้วแม่นบ่ถือว่า
โอ้ยโอเคเลยครับ
ผ่านมาตรฐานบ่
ครับครับ
นี่
บ่ต้องห่วงเลยมาตรฐานเลยมาตรฐาน
ผมก็เป็นห่วงอยู่เนาะเพราะว่า มันมาในสายงานผมเนาะผมก็ต้อง เขาเอิ้นว่าไงวะติดตามผลงานไหม
ครับ
เออก็อยากให้มันแข็งขึ้น
อืม
เออที่แรกคือมาแบบ บ่กล้าเล่นปานใดนะก็ยังเคียมๆอยู่หมายถึงว่าการ action ออกลีลาออกที่ท่า
ครับ แม่น บัดนี้ก็คือกันเลยล่ะครับชมพู่นี่สไตล์เดียวกันคล้ายๆกันเนาะ
อืม อืม ชมพู่ไปได้ก็แข็งขึ้นอยู่แม่นบ่ดีขึ้น
โอ้ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นหลายเนาะ
ดีขึ้นดีขึ้นหลาย
อืม ครับครับแต่ว่าอานิสาก็คือมาตรฐานอยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วง
มันก็ของแกอยู่แล้วละ <laughs> ทางนี้
ครับมันคือมาตรฐานอยู่แล้วครับ
แต่ยังเขาแท็กทีมกันมันออกโอ้
มันเป็นทีมเวิร์กกันวะ
หน้าเวทีมันแม่นเป็นที่เวิร์กเอาอยู่เลยแม่
คือเอาอยู่เนาะ
คนก็สนุกนำแม่อาจารย์
เออถ้าเล่นนี่แหละถ้าเล่นเล่นน่ะ
ครับ
ถ้าเล่นเป็นอันหนึงอันเดียวกันเนี่ยมันสิม่วนเด้มันสิม่วนไปนำกันแต่ว่าคันเล่นแบบว่า
แม่น ขัดกันนี่เด้
ผู้หนึ่งเล่นไปอย่างหนึ่งผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่งบ่เล่นไป
คนหนึ่งมาเล่นเด้ มันก็บ่ม่วนหรอก
บ่รับบ่ส่งกันเนี่ยมันก็สิ ขัดๆนะคนดูก็สิขัดตาแต่ว่าคันเล่นไปนำกัน
ครับแม่นแม่น เอ้าอาจารย์ก็บ่เปิดพัดลม อ๋อ
ครับ มันก็เลยสินี่แหละคันเล่นนำกันมันก็จะดี ผมว่า
ครับ
อืมอาจารย์อิงอะบ๊ายบายแล้วแม่นบ่ลงพัทยาต่อเลยแม่นบ่
จัดแม่นแม่นเรา
อืม
ก็เข้าร้านเลย
อ๋อเก็บลงไปร้านไปลงร้านใดครับ ผมบ่ได้ถามข่าวเลย
ฮ้วย ร้านนี้ผมจำบ่ได้เด้อบัดนี้
บ่แม่นศิลปินอีสานคือเก่าตั่วแต่เก่าแกเล่นอยู่ศิลปินอีสานเดะ
บ่บ่บ่ บ่แม่นบ่แม่นเด้อาจารย์ถามกันอยู่เมื่อคืนนี่ผมก็จำบ่ได้ว่ามันร้านอิหยังซื้อใหม่ดอกอาจารย์เป็นร้านเปิดใหม่เลยเด้
อืม เปิดใหม่อยู่ไสน้ออยู่โซนพัทยาติ
พัทแม่นแม่นพัทยาล่ะอาจารย์
อืมเดี๋ยวจั่งสิไปถามข่าวอีกเทื่อหนึ่งดอก
ว่าว่าอยู่ใกล้ๆกันกับอาจารย์แหม่มอยู่เด้
อ๋อ
อืม
อาจารย์แหม่มจมแล้วเดี๋ยวนี้
ได้ยิน
จมหยังไปเป็นผู้คุมไปเป็นหัวหน้า
นั่น
ปวดหัวบาดนี้อยู่บ่ได้บัดนี้ว่า
แม่นบ่
อาจารย์โอมีหม้องเล่นบ่ <laughs> นี่แหละอาจจะให้ให้เจ้าได้ลองเบิ่งการเป็นหัวหน้าคนมันเป็นจั่งใด <laughs> ให้เจ้าได้ลองเบิ่ง <laughs> อันสิได้รู้ เอาให้แหม่มรถค้างหมา ฉายาเราเด้ฉายาเราฉายาเรา
<laughs> โอ้ย จะมันเฮ็ดฉายาแต่ยังมาให้เนาะ
อืม อืมเรียกว่าเอาเอาให้เราได้ลองเบิ่งแล้วก็ทักก็โทรหากันเรื่อยอยู่อาจารย์แหม่มคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั่นล่ะอืม
ครับ ครับครับครับ
นั่นล่ะมื้อนี้ก็ นัดกันกับไอ้ชาติสิมาซ่อมตู้ลำโพง
อ๋อ
รถแห่เพราะว่ามีงานวันที่ยี่สิบหกอยู่ภูเขียวชัยภูมินี่ครับ
ไม่ใช่ อ๋อ
ครับ
อ่าดีดีดีโอ้ดีแล้วมีงานอยู่เรื่อยๆเลย
จ้างเจ้าภาพเลื่อนมาจากเดือนพฤศจิกาว่าซั่นครับ
อื
ครับ
ม
ประมาณนี้
ครับ
ก็สิ เอาน้องใหม่ไป น้องใหม่มาก็มาตรฐานอยู่เดะ ไอ้ฟุกกับสมปอก สมสมปอกนี่ก็มีดีกรีเดะ
บ่
อ่า
โอ้ที่ที่ออดิชั่นแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
แชมป์ศึกวันดวลเพลงแปดสมัย
อื
อืมก็ถือว่าโอเค
ม
ฟุก ฟุกนี่ก็มาตรฐานในการ entertain
ได้ได้ออกงานนำเฮาเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่
โอ้ยฟุกไปหกเทื่อแล้ว
ติอ๋อ
สมปอกไปเทื่อหนึ่งนี่คือเทื่อสองที่ไปนี่ครับ
อ๋อ
อืมเทื่อแรกไปบ้านไอ้เจนุชบางเตย สมปอกนี่ไปเจนุชบางเตยบ้านคนรวย
อืม ครับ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 
เราจ้างสิจ้างไปอีกเดือนพฤศจิกาว่าซั่นเทื่อที่สามมันเนี่ย อืม
แล้วอาจารย์ทีมงานเฮาครบอยู่ตัว
ก็
นักดนตรี
ทีมงานเก่าออกไปสี่เหลือสองเหลือผมกับบอสกอง
เมื่อไม่เพิ่น
ก็แต่ว่าก็ไม่หมดที่เหลือไม่หมดได้ครบหมดแล้วครับ
ว่าก็ได้มาแล้วแม่นบ่ โอเคเออดีใจดีใจนำ
ครับบ่ต้องห่วงเพราะว่าผม บ่ได้ออกปุ๊บผมหาปั๊บเลยเด้ผมบ่ปล่อยแบบ
อื ม
โอ๊ยเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวค่อยหาบ่เด้
อ่าแม่น
ผมต้องแจกการบ้าน
อ่ามันต้อง
<laughs> อืมมันต้องพร้อม
มันต้องรีบรีบ
อืม
ดีแล้วดีแล้วอาจารย์ดีแล้ว
ครับ แต่ว่าหน่วยสองนี่ก็ผมบ่รู้ผมบ่ทันได้รู้นำผู้จัดการสร้างเขาอยู่ ว่าตำแหน่งที่ขาดไปได้ไปจั่งซี้นะเพราะมันก็มันก็มีขาดอยู่ ครับ ประมาณนี้ อืม จันเดินทางกี่โมงครับมื้อนี้
ยังบ่ทันรู้ครับ
ไปช่วงบ่ายๆพู้นวะแม่นบ่
ก็สิจังว่าว่ากาฬสินธุ์มันก็บ่ไกลเนาะ
อืม ครับแม่นๆๆช่วงบ่ายเช็กเช้าก็สิบ่
ไปเด้อไปเด้อ
สี่โมงแลงห้าโมงแลง
มานำกันเด้ออันนี้ไปไทยนำ
ก็ผมก็สิไปไทยนี่แหละ
เออ
<laughs> ไปว่าอาจจะเด้เพราะว่า
เออติอ๋อ
อาจารย์รู้จักนายชูอยู่แม่นบ่
ชู
ชูเป็นยูทูบเบอร์ไหม อาชู Channel ไหม ก็ชวนผมไปเราอยากเราจะไปถ่าย แล้วเป็นยูทูบเบอร์รายใหญ่ดอก
อ๋อ ครับครับครับ
ผมช่องน้อยเราช่องใหญ่
อืม
นั่นแหละแล้วเลยชวนผมไป
อ๋อดีแล้วดีแล้วโอ้
เพราะว่าเดินสายไกลแล้วฉันไปเหมือนกันเพราะได้ขับรถใส่กันเพราะว่า
อืม
<laughs> นั่นแหละเออก็เอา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 
อ๋อดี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 แล้วอ่าดีแล้วดีแล้ว
ผมก็เลยว่าเว้าอยู่
ขอบช่องใหญ่ๆไว้ละมัน
อืม
เดี๋ยวเพิ่นนึงได้พาเฮานั่นดอก
ครับ ก็พอได้
อืม
ฝากเพิ่นละผู้เพิ่นใหญ่โตแล้วอืม
ของอาจารย์ได้จักเดือนแล้วนะสอง
ผมได้ประมาณ
สองเดือนไป
ผมเฮ็ดปลายเมปลายเมษา วันที่ยี่สิบกว่าเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
อ๋ออ๋อ อ๋อหลายเดือนอยู่แล้วนี่
สิงหาสี่เดือนกว่าครับสี่เดือนกว่า
สี่เดือนแล้วก็โอ้โห
ประมาณนี้ครับ อืมก็ค่อยเฮ็ดไปอาจารย์
ลงครับครับดีแล้วดีแล้วโอ้เก่งเก่งอาจารย์เก่งอยู่ดอก
อืม อืม
อาจารย์เก่งทั้ง
นี่แหละก็
YouTube อยู่แล้วทั้ง อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
ครับก็ค่อยเฮ็ดไปแล้ว
ครับ
แนวใดบ่รู้เขาก็ถามเหรอถามอย่างเดียวซอยอะ
<laughs>
<laughs> น่าอาจารย์เนาะ
โอ้ยบ่หัวก็ตามแล้ว
อืม ครับ
กำลัง เล่นเลี้ยวกันอยู่ กำลังเล่นเลี้ยวกัน
อืม เลี้ยวกลับมา
เพราะว่า YouTube เขาบ่ได้ขยันเว้าเนาะ กับ
กำลังกำลังกำลังฝึกว่าอาจารย์ไม่คิดว่าเป็นแล้วแต่ผมผมกำลังฝึก
อืม
อืมแต่ว่า คันเรียนเลี้ยวอาจารย์มีที่มีวิธีการ เอาเงินอยู่แม่นบ่มีผู้สอนอยู่แม่นบ่
บ่บ่ทันได้เห็นจังหยังของก็เริ่มเล่นแต่ว่าผมกำลังฝึกเพิ่ง
แต่ว่ามันจะมันจะมีหลายอย่างนี่อาจารย์อำนวยว่ามันมันจะมีการเสียภาษีการกรอกข้อมูลอิหยังเป็นภาษาอังกฤษเบิด
อืมครับ
ยากอยู่ว่าซั่น
อย่าง
เออแต่ว่าก็ถ้ามีผู้แนะนำมันก็สิได้ได้อยู่ปาอำนาจนี่กำลังมาดีปาอำนาจมาแรงดิ
อย่างอยู่แต่ก็สิลองเบิ่ง อื
ปาอำนาจสุดยอดเลย
ม ครับ
ถ้าเราได้มาถ่ายบ่แหลมเนี่ยถ่ายอิหยังเนี่ยโอ้ยคนเบิ่งโหเป็นแสนพุ่นดิ
<laughs>
คนเบิ่งหลายของปาอำนาจอืมมีรายได้มียอดเงินขึ้นมาแล้วดิ
อื
โอ้แน่นอนอยู่อืม
ม อันนี้ก็
เห็นเงียบๆเพิ่นก็ตลกกันเด้นั่นก็ได้
<laughs>
<laughs> อืม
อันนี้ผมก็ฝึกหัดจักรยานเพิ่งเพิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดเล่น
ค่อยเฮ็ดไปอาจารย์ ที่แรกผมก็บ่เป็นกันเห็นป่ะผมก็อยู่นี่มาโดนเด้แม่นบ่เป็นหยังคือผมคือบ่เฮ็ด
อืม ครับ
เอฟ ซี ก็ถามอยู่
อืม
คือบ่เฮ็ดแต่โดน แนวเฮา
<laughs>
บ่กล้าบ่เป็นบ่นั่นคันบ่เฮ็ดจักเทื่อมันสิเป็นจักเทื่อติแม่นบ่อาจารย์เนาะ
อืมแต่เนาะเฮ็ดแล้วมันก็เร็วมันก็ค่อยเป็นไปเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็สิเดี๋ยวมันสิคล่องมันเองดอก ค่อยเป็นไปครับอืมๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเพียงแค่นี้ครับพี่น้องถามข่าวอาจารย์สุทินครับถามข่าวทีมงานวงใหญ่ครับขอบคุณคร
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์โอขอบคุณมากครับ
ับ